สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้โอจะมาทำเมนูหนึ่งค่ะที่โอเตรียมเอาไว้เป็นเมนูพิเศษที่โอ plan เอาไว้ทำให้หลานๆโอทานนะคะ ก็จะเป็นเมนูที่โอเรียกว่าเวเฟอร์ไอศครีมค่ะ แต่ว่าเวเฟอร์ไอศครีมตัวนี้โอจะทำให้มันเก๋ขึ้นมาอีกค่ะ โดยทำให้มันเป็นรูปเจ้าหนูมิกกี้เมาส์นะคะ ค่ะก็ เมนูนี้เป็นเมนูที่น่ารักมากๆเลยค่ะ แต่ยังไงเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับส่วนผสมเวเฟอร์ไอศครีมของเรานะคะ ก็จะมีเป็นไอศครีมวานิลาค่ะ กล้วยหอมค่ะ เวเฟอร์ค่ะ จะเป็นแผ่นใหญ่แล้วก็แผ่นเล็กนะคะ เป็นกลมๆ เด็กซ์โตสค่ะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนที่2กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับส่วนที่2นะคะ ก็จะมีเป็นช็อกโกแลต couverture ค่ะ แล้วก็ white chocolate couverture ค่ะ สีแดงค่ะ ที่ไว้ละลายในน้ำมันนะคะ เป็นสีผง ช็อกโกแลต candy ค่ะ เม็ดสีเหลืองอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเป็น canola oil ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไอศครีมเวเฟอร์กันเลยนะคะ โดยการเราจะเตรียมส่วนผสมของกล้วยกันนะคะ กล้วยตัวนี้เราจะเตรียมไว้สำหรับเป็นหูมิกกี้นะคะ จริงๆเพื่อนๆจะใช้เป็นตัวไอศครีมวานิลาก็ได้เหมือนกันนะคะ แบบว่าใช้เท่ากับกล้วย ก็โอ้ใช้กล้วยละกัน ก็ใส่น้ำมะนาวลงไปหน่อยค่ะ ให้ป้องกันกล้วยดำนะคะ นี่ก็ แอบดำนิดนึงละ เพราะว่าเมื่อกี้รอถ่าย ก็ใส่มะนาว แล้วก็ใส่ เด็กซ์โตสนะคะ เด็กซ์โตสนี่จะช่วยให้กล้วยเนี่ยมันไม่แข็งเกินไปนะคะ เวลาเอาไปแช่แข็ง ก็เดี๋ยวคนให้มัน เข้ากันกระจายกระจายนิดนึง แล้วก็ ให้น้ำตาลเด็กซ์โตสละลายซึมไปในเนื้อกล้วยนะคะ โอแค่คนให้พอเข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะวางพักเอาไว้นะคะ เนี่ยเดี๋ยววางพักไว้ก่อน ก็ระหว่างที่รอน้ำตาลซึมเนื้อกล้วย เราจะมาเตรียมไอศครีมกันค่ะ ตัวไอศครีมนี้เป็นไอศครีมวานิลานะคะ อยู่ในถ้วยพาย ก็เดี๋ยวเราจะมาหั่นเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นแว่นๆกันนะคะ เพื่อเอามาทำเป็นหน้าของมิกกี้ของเรานะคะ ก็วิธีหั่นก็อย่างนี้เลย ใช้มีดเลยค่ะ หั่นลงไปกับกระดาษตรงๆเลยนะคะ เพื่อให้มันออกมาเป็นทรงกลมๆ เดี๋ยวหั่นให้เลยนะคะ กะให้มันได้สักประมาณ1พายนี่น่าจะได้ประมาณ4อันนะคะ ก็เดี๋ยวหั่นให้ก่อน เป็นถ้วยที่แข็งแรงมากค่ะ เดี๋ยวขอหั่นก่อนนะ เนี่ยค่ะเราจะได้ออกมาเป็นแว่นๆนะคะ พอเราได้มาสมมติแว่นแรกก่อน ก็ให้เรากดออกมา อ๋อ ขอกดใส่กระดาษไขนิดนึงนะคะ กันละลาย พอมันออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เอาตัวพิมพ์ค่ะ ว่าเราอยากจะได้หน้ามิกกี้ประมาณใหญ่ประมาณไหนนะคะ อันนี้เอาไซส์นี้ก็กดลงไปเลย เพื่อจะเอาด้านข้างออกนะคะ ด้านข้างนี้ก็เดี๋ยวเอาไปแช่แข็งเก็บไว้กินได้นะคะ หรือถ้าเราอยากจะให้หน้ามิกกี้หนาหน่อยก็เอามาปาดข้างในก็ได้ เดี๋ยวโอไม่เอา นะคะ ก็อันนี้ได้ หน้าละ อย่าหาช้อน เกลี่ยให้หน้าเขาเรียบหน่อยนึง เพราะถ้าเราไม่ทำเรียบอะค่ะ เวลาเอาไปใส่ช็อกโกแลตอะค่ะ มันชุบออกมาช็อกโกแลตก็จะไม่ค่อยเรียบนะคะ ที่เราปูด้วยกระดาษไขเพราะว่าเวลาเราเอาพิมพ์ลงถ้าเกิดลงบน เขียงตรงๆอะค่ะ หรือบนจานอะบางทีไอศครีมชอบไปติดนะคะ มันจะค่อนข้างเละ ก็พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไปพักเก็บไว้เลยค่ะ แล้วเอาไปแช่แข็งพักไว้นะคะ เราได้ทำก้อนต่อไปกัน ค่ะนี้ไอศครีมที่เราทำเป็นวงๆไว้นะคะ ก็เริ่มแข็งตัวแล้ว เราก็เอาตัวเวเฟอร์ค่ะ เวเฟอร์นี้นี่เป็นไปดูในสูตรเวเฟอร์โคนได้นะคะ โอเคยสอนไว้นะคะ ก็เป็นเวเฟอร์โคนที่พอมันร้อนๆอยู่เราเอามาตัด เอาพิมพ์อันเดิมมาค่ะ มาตัดเป็นกลมๆเอาไว้นะคะ ก็เอาเวเฟอร์ประกบได้เลยบนล่าง อันนี้เป็นส่วนของหน้ามิกกี้ค่ะ แค่นี้เอง ก็ประกบให้มันพอดีกันเนาะ ค่ะ ก็ ตัวนี้นะคะ ทำหน้าเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำตัว หูกันค่ะ หูเราจะใช้เป็นกล้วยหอมนะคะ อย่างที่โอบอกค่ะว่าจะใช้เป็นไอศครีมก็ได้นะคะ ก็ทำเป็นไอศครีมที่เป็นไซส์ประมาณหูนะคะ แล้วก็ใช้เจ้าตัวเวเฟอร์เหมือนกันค่ะ ที่ทำไซส์เดียวกับหูเอามาประกบ แล้วเราจะยัดให้มันติดกันได้ยังไงใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะใช้ ช้อนค่ะ ตัดริมหน่อย ขอแอบจับ ให้มันเข้าร่องโค้งตรงนี้ได้นิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้เวเฟอร์นี่แหละ ยัดเข้าไปนิดนึงค่ะ บนล่าง กะว่าพอดีเป็นมิกกี้นะคะ แล้วก็วางตรงนี้ได้ นี่ก็เอาเวเฟอร์อีกอันนึงค่ะ ยัดข้างบน แล้วก็ปิด เดี๋ยวพอเอาเข้าไปช่องแช่แข็งใหม่อะค่ะ พอมันแข็งตัว เจ้าตัวกล้วยกับตัวไอศกรีมมันจะติดกันอยู่ได้นะคะ เราก็จะเอาเจ้าตัวนี้ค่ะ เอากลับไปเข้าช่องแช่แข็งนะคะ เห็นไหมคะ เราจะถือได้อยู่อย่างนี้ แล้วพอมันแข็งตัวมันจะอยู่ติดกันได้อย่างดีเลย ก็เอากลับไปเข้าช่องแช่แข็งนะคะ พอแช่แข็งเสร็จปุ๊บ พอมันแข็งตัวดีเราจะเอามาชุบช็อกโกแลตกันนะคะ ค่ะ ก็อันนี้นะคะ เรามาทำมิกกี้เสร็จแล้วนะคะ เราแช่แข็งจนมันแข็งตัวดีแล้วเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวมิกกี้ตัวนี้มาเคลือบช็อกโกแลตส่วนด้านบนก่อนนะคะ เป็นส่วนสีดำนะคะ ก็ช็อกโกแลตของเราก็ใช้ช็อกโกแลตคูเวเจอร์ค่ะ ที่เราสับเตรียมไว้นะคะ เอาไปเข้าไมโครเวฟละลายมานะคะ ก็วิธีละลายก็คือเข้าไมโครเวฟทุก 30 วินาทีนะคะ แล้วออกมาคนสักทีนึงนะคะ คนให้มันเข้ากันแล้วก็เข้าไมโครเวฟใหม่ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งมันละลายดีนะคะ ก็ เอาตัวช็อกโกแลตตัวนี้มาใส่น้ำมันคาโนล่ากันค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆมีพวกน้ำมันมะกอกอะไรอย่างนี้ก็ใช้อย่างนั้นก็ได้นะคะ ก็ดีกว่าเหมือนกัน ใส่แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ที่เราต้องใส่น้ำมันเพราะว่าเราต้องการที่จะเคลือบเจ้าตัวมิกกี้เนี่ยไม่ให้ช็อกโกแลตมันหนาเกินไปนะคะ เราใส่น้ำมันให้ช็อกโกแลตมันความเข้มข้นน้อยลงหน่อยนึง เดี๋ยวคนให้เข้าก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยมาชุบมิกกี้กัน เนี่ยค่ะ พอคนแล้วรู้สึกว่าเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชุบมิกกี้กันนะคะ ส่วนบน เวลาชุบอะค่ะ เราเนื่องด้วยช็อกโกแลตเราใช้ประมาณแค่นี้ใช่ไหม เราจะชุบแค่ ด้านบนนะคะ จะชุบอย่างนี้ เราจะไม่ใช้โบใหญ่เกินไปนะคะ ถ้าชุบโบใหญ่เกินไปเนี่ย มันจะเตี้ยค่ะ ตัวซอสช็อกโกแลตมันจะเตี้ยแล้วมันจะไม่ครอบคลุม ก็ระวังว่ามันไม่โดน ปิดหู เดี๋ยวติ่งหูไม่สวย นี่ค่ะ ก็ชุบแค่คิดว่าพอดีด้านบนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวด้านล่างเนี่ย เราจะชุบเป็นสีแดงกันนะคะ เป็นเหมือนชุดมิกกี้ ค่ะ ก็พอชุบเสร็จแล้วก็ถือให้มัน แข็งตัวหน่อยค่ะ แล้วก็ก่อนเอาไปวางไว้บนจานที่ปูด้วยกระดาษไขนะคะ เราแช่แข็งอีกรอบหนึ่งพอเรามันแข็งตัวแล้วก็ไปแช่แข็งเก็บไว้นะคะ รอจนมันเซ็ตตัวดีอีกรอบนึง แล้วก็มาชุบฐานด้านล่างกันนะคะ เป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวรอให้มันเซ็ตตัวนิดนึงก่อนแล้วค่อยเอาไปแช่ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาใส่จานที่ ปูด้วยกระดาษไขค่ะ แล้วก็พักไว้รอนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ช่องแช่แข็งอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ตัวเจ้ามิกกี้เมาส์ของเรานะคะ ที่ชุบช็อกโกแลตสีช็อกโกแลต dark เอาไว้นะคะ ก็ค่อนข้างแข็งตัวละ เราจะมาเตรียมช็อกโกแลต white chocolate กันนะคะ ไว้ชุบด้านล่าง โดย white chocolate นี้เราจะทำเป็นสีแดง โดยใส่สีผงนะคะ ที่ละลายในน้ำมันนะคะ เราจะไม่ใช้สีน้ำนะ สีน้ำมันพอมาละลายในช็อกโกแลตมันจะทำให้ช็อกโกแลตค่อนข้างหนืดนะคะ เราไม่เนียน นะคะ ก็เดี๋ยวใส่น้ำมันก่อนค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันคาโนล่านะคะ ก็คนให้เข้ากันดีเลย แล้วก็สีแดงนะคะ เราจะค่อยๆใส่นะคะ เดี๋ยวใส่ไปครึ่งนึงก่อนละกัน เราจะเอาแค่สีเท่าที่เราชอบก็พอนะคะ ถ้าใครชอบสีพาสเทลก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะ เป็นมิกกี้แนวพาสเทล นี่เอ๋อยากให้สีแดงเข้มอีกหน่อย เดี๋ยวใส่เพิ่มนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวเราคนจนสีผงละลายดีอะค่ะ ก็ใช้ได้ละ เราก็จะเอาเจ้าตัวช็อกโกแลตตัวนี้มาเอามิกกี้มาชุบกัน มาค่ะ ตัว เจ้าหนูมิกกี้ที่ ชุบช็อกโกแลตแล้วเรามาชุบสีแดงกันค่ะ ระวังนะคะ อย่าใช้ ชามใหญ่เกินไปนะคะ ถ้าใช้ชามใหญ่เกินไปเนี่ย ช็อกโกแลตมันจะตื้น แล้วเราจะชุบไม่ถึงคุมดีนะคะ นี่ค่ะ นี่มันชุบไม่คุมดี โอเค นี่ค่ะ เราชุบประมาณนี้ให้มัน เป็นเส้นตรงสวยงามเห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราก็รอให้ตัว white chocolate ของเรานะคะ ตอนนี้เป็น red chocolate ใช่ไหม แข็งตัวดีก่อน แล้วก็เอาไปเข้าช่องแช่เย็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้เราจะติดกระดุมไปด้วยเลยก็ได้ค่ะ ใช้ช็อกโกแลต candy ของเรานะคะ ติดกระดุม รีบติดก่อนที่ช็อกโกแลตจะแข็งตัวนะคะ ถ้าทำช็อกโกแลตแข็งตัวไปแล้วอ่ะ เวลามาติดกระดุมก็ ติดได้เหมือนกันนะคะ เอาตัว white chocolate ที่มีเหลือมาแปะหน่อย ก็ได้แหละ นี่ค่ะ เหมือนมิกกี้ไหม บางคนอาจจะจำไม่ได้นะคะ นี่กระดุมบนเสื้อมิกกี้ ค่ะอันนี้เริ่มจะค่อนข้างแข็งตัวดีแล้ว เดี๋ยวไปแช่แล้วเดี๋ยวมาชุบอีกอันหนึ่งกัน นี่ค่ะ มิกกี้ไอศครีมเวเฟอร์ของเราค่ะ เสร็จแล้ว โอ้วาดขาก็เขียนชื่อเพิ่มนะคะ เอาไอตัวดาร์กช็อกโกแลตที่เหลือนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ foodtravel.tv วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย